วัสดีครับท่านผู้ชมครับผมชื่อทาชอเกียรตินะครับในวันนี้นะครับ GTA ปล่อยภาคที่ 6 ออกมาแล้วเว้ยวู้ฮู้ ในวันนี้นะครับเป็นวันที่ GTA ภาคที่ 6 นะครับได้ทำการปล่อยตัวออกมาแล้วนั่นเองนะครับ ซึ่งผมนะครับอยากเล่นมากๆเลยนะครับ แต่ว่าผมอายุน้อยเกินไปทุกคนครับผมยังแบเบาะอยู่เลยนะครับ ผมก็เลยคิดว่าผมก็น่าจะไปขอพี่ชายนะครับให้ซื้อเกมมาให้ผมเล่นหน่อยเว้ยแต่ก่อนที่จะไปขอพี่ชายกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อคุณภาพคลิปใหม่ในช่องเรานะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปบอกพี่ชายกันเลยดีกว่า สวัสดีครับพี่ชายผมอยากซื้อเกมใหม่ที่มันมาตอนนี้พี่ชายค่อยช่วยซื้อให้ผมหน่อยได้ไหม ทำไมแกไม่ซื้อเองล่ะอ๋อก็ผมยังอายุไม่ถึงไงมันติดเรท13 บวกโอเคฉันไม่จ่ายให้หรอกนะเอาเงินมาจ่ายเองไหนกระเป๋าตังค์ขอดูหน่อย1 เหรียญนี่นะเอาไปซื้ออะไรได้ซื้อได้แค่ลูกอมเท่านั้นแหละ ต้องการเงินมากกว่านี้ หรือว่าฉันควรจะไปเก็บเงินทุกอย่างทั้งหมดที่อยู่ในห้องฉันเป็นไอเดียที่ยอดเยี่ยมนะครับ มีเงินใต้ตู้เสื้อผ้าได้ไงก็ไม่รู้ อยู่ข้างกระปุกหมู มีในห้องน้ำด้วย <laughs> เป็นไปได้ยังไงวะเนี่ยณตอนนี้ล่ะผมมีเท่าไหร่แล้ว5 เหรียญโอ้ยมันน้อยเกินไป หรือว่าฉันควรจะเก็บเงินทั้งหมดในบ้านนี้จริงๆไม่ใช่แค่ห้องเรานะคะแต่ต้องเก็บทั้งบ้านมาเลยมาเลย คุณแม่กำลังดูอะไรเหรอครับอ๋อคุณแม่กำลังดู ผมกับทุกคนนะครับโดนแม่หลอกแบบ โอเคพี่ชายผมมีเงินกี่บาทครับช่วยเช็คอีกรอบนึง ผมมั่นใจว่าผมมีมากขึ้นไหนดูสิ10 เหรียญเนี่ยนะมันก็ดีขึ้นกว่าเดิมอะแต่มันก็ไม่ได้มากพอที่จะเอาไปซื้อเกมได้หรอกนะ โอเคฉันควรจะไป ทำอะไรสักอย่างกับกระปุกออมสินของฉันเฮ้ยมันได้เอาเงินออกมามหาศาลสุดๆไปเลยเฮ้ยหนูคนนี้เป็นคนที่ประหยัดออมสุดๆมาพี่ชายจะต้องให้เราซื้อเกมอย่างแน่นอนเลย18 เหรียญถึงแม้มันจะผ่อนแต่มันก็ไม่มากพอที่จะไปจ่ายเงินผ่อนหรอกนะ คุณแม่ครับคุณแม่ อะไรจ้ะลูก ผมขอเงินหน่อยได้ไหม เอาไปทำอะไรเหรอลูก ผมจะเอาไปซื้อหนังสือที่เขาแจกในโรงเรียนน่ะผมอยากอ่านสุดๆไปเลย10 เหรียญมันใช้เงิน10 เหรียญน่ะโอเคได้ ไปซื้อได้นะ ผมทำทุกอย่างเพื่อ GTA 6 นะครับมา โอเคผมมีเงินมากขึ้นแล้วช่วยเช็คใหม่อีกรอบนึง ไหนลองดูสิ28 เหรียญ ต้อง ฉันว่ามันต้องมีเงินมากกว่านี้หรือว่าฉันควรจะเก็บดอกไม้เข้าไปขาย คือผมว่ามันเริ่มแปลกๆแล้วนะเกมปกติมันไม่น่าจะราคาแพงอะไรขนาดนั้นหรอกมั้ง เก็บดอกไม้เก็บดอกไม้ เก็บดอกไม้จุดธูปเทียนเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ เมื่อเราได้ดอกไม้ทั้งหมด12 ช่อแล้วอ๋อบ้านเรามีมากกว่า12 ช่อแต่เขาให้เราเก็บแค่12 ช่อ มาเอ้ยไม่ใช่12 ช่อ12 ดอก โอ้นี่ไงร้านรับซื้อดอกไม้ โอ้ดูเหมือนว่าดอกไม้ที่แกขายเนี่ยจะมีมูลค่าทั้งหมด10 เหรียญสวัสดีครับพี่ชายช่วยเช็คใหม่อีกรอบได้ไหม คือรู้สึกว่าพี่ชายเรายอมง่ายกว่ามากกว่าแม่อีกแล้วนะ38 เหรียญฉันต้องการมากกว่านี้จ้ะหรือว่าฉันควรจะไปตัดต้นไม้ทิ้งเอาจริงๆนะไปเก็บดอกไม้เพิ่มก็ได้นะ ตัดเลยเก็บเลยตัดแล้วก็เก็บเฮ้ยหนูจะทำอะไรจะเอาไปขายเหรอ ใช่ครับรู้ดีจริงๆเลยรับขายท่อนไม้ ท่อนไม้นี่ราคาดีอยู่นะ เอาไปสัก 3.5 เหรียญแล้วกันอุ้ย ขายแพงกว่าดอกไม้ ขายแพงกว่าดอกไม้เหรอเนี่ย ท่อนนี้มันยังเหมือนมีปลวกกินอยู่เอาไป เหรียญครึ่งแล้วกัน แล้วก็ต้นสุดท้ายครับมาตัดเลยชับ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  แล้วก็เอาท่อนไม้ไปขายโอ้ท่อนนี้ดูสวยงามสุดๆเอาไปเลยเอาไปเลย5 เหรียญว้าวเราจะต้องมีเงินพอไปซื้อ GTA 6 อย่างแน่นอนเลยถึงแม้ว่าตอนนี้มันยังไม่ปล่อยตัวก็ตามช่วยเช็คกระเป๋าเงินผมหน่อยได้ไหมครับ โอเคเช็คเลย38 เหรียญฮะเท่าเดิมนี่
What?
อ๋อเมื่อกี้เราลืมเอาเงินใส่กระเป๋า <laughs> โอ้ยเนาะฉันชอบ ช่อง YouTube ที่มันชื่อว่ากาลาโก้สตูดิโอสุดๆไปเลยไม่ต้องเลยไม่ต้องมาเนียนไปไกลๆซะ กาลาโก้อะไรไม่สนุกโว้ยช่วย donate หน่อยเอาเงินที่คุณ donate มา donate ผมได้ไหม โอ้ ว้าวไปกดติดตามช่องกาลาโก้สิไม่ต้องเลยกดติดตามช่อง THAD ดีกว่า วันนี้เป็นวันที่สนุกสนานไม่ต้องเลย คุณจะสนุกสนานมากกว่านี้ถ้าคุณดูช่องTHAD เอาจริงๆนะเงินมันก็พอซื้อเกมไปแล้วแต่ถ้าฉันซื้อไปเนี่ยแม่จะต้องรู้แน่เลย เลยเพราะฉะนั้นฉันจะเอาเงินมาปิดปากเธอเดี๋ยวเงินมาเพิ่ม อ่ะสวัสดีครับคุณแม่ ยังไม่เปลี่ยนรายการยังไหนขอดูรายการหน่อย เปลี่ยนแล้วแต่ไม่ได้ต่างอะไรจากเดิมนะครับ เขาบอกให้เราขายรถมา ร้านขายรถตรงไหนนี่ไงร้านขายรถสวัสดีครับขอซื้อรถหน่อย โอ้มีฉันขอซื้อรถได้ไหมมีรถคันไหนที่สามารถซื้อได้บ้าง โอ้นั่นคือรถสีแดงข้างหลังไงครับอยากไปปล้นในสองคนนั้นจริงๆเลย โอ้นั่นคือรถประเภทอะไรพอรู้ไหมยี่ห้ออะไร ผมคิดว่าน่าจะเป็น Lamborghini นะครับ โอ้ถ้าเป็น Lamborghini น่าจะขายได้ประมาณ200นะ อารมณ์นั้นเดี๋ยวนะ Lamborghini ผมมันอัปเดตแล้วนะ มันกลายเป็นรุ่นแบบใหม่
Wow.
นี่จะต้องเอาเงิน200 เหรียญมาปิดปากแม่แล้วเนี่ย260 เหรียญ เงินมันก็เยอะพออยู่นะแต่เงินเนี่ยมันยังไม่เท่าเงินผ่อนเลยฮะ ได้ยังไงอะครับคุณพี่ เดี๋ยวนะไอ้200กว่าเหรียญนี่ยังไม่เท่าเงินผ่อนว้า เฮ้ยอะไรเงินผ่อนอะไรลูกจะผ่อนอะไรจะซื้ออะไรอีกอ๋อเปล่าครับแล้วไปซื้อหนังสือวรยาผมไปซื้อมาแล้วเรียบร้อยครับ โอเคงั้นก็โอเคลูกแม่ที่ไม่ใช่แม่นะครับ โอเคเราต้องมาขอพรเทพเจ้านะคะเพื่อเสกเงินเข้ามาเว้ย โอ้พลูตุส เทพเจ้าแห่งการเงินและความร่ำรวยช่วยเสกเงินมาในสารนี้หน่อย อะไรเหรอโยม เทพเจ้าครับ ท่านช่วยเทเงินเข้ามาในสารนี้ได้ไหมครับ โอ้โอเคเดี๋ยวเทเข้าไปเลยเงินจงมาว้าวขอบคุณครับ ว้าว หายตัวอีกแล้ว เงินเยอะมาก มากหยิบเลยได้ไหมเนี่ยหยิบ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 1,060 เหรียญ นี่พี่ผ่อนกี่เดือนวะเนี่ย จะเราจะขายบ้านทิ้งเลยจะดีกว่านั้นแล้วก็เอามาซื้อทีแต่ว่าถ้าขายทิ้งก็เท่ากับขายคอมทิ้งแล้วจะไปเอาตรงไหนมาเล่นเกมวะ แปลกนะเจ้าของคนนี้ ร้านขายบ้าน <laughs> โอ้สวัสดีครับ มีบ้านให้คุณโอ้คุณมีบ้านที่จะขายเหรอใช่ โอเคแกจะขายบ้านหลังไหนล่ะ บ้านข้างหลังนี่ครับ โอ้ดูแล้วยังมีปลวกกินอยู่น่าจะประมาณ100,000พอไหมโอเคผมพอ โอ้ส่งมา <laughs> ส่งมาสภาพนี้เลยว้าว อ้าวเฮ้ย อยู่ก็ว้าวหายไป แม่น่าจะตกใจเลยไอ้ทำไมบ้านฉันก็หายไป สวัสดีครับพี่ชาย ยังเช็คได้อีกโอ้นี่มันเงิน100,000 บาทนี่นะมันเยอะมาแล้วเนี่ยแต่ก็ยังไม่พออยู่ดีฉันต้องการเงินมากกว่านี้ ไม่มีทางเลือกผมต้อง ขายโลกนี้ นี่คือจุดพีคของเกมนี้นะครับ โอ้ดูเหมือนว่าถ้าจะให้เอเลี่ยนสนใจฉันฉันจะต้องตด มาฉันจะต้องตัด เมื่อวานเพิ่งกินส้มตำปูปลาร้ามา กินถั่วมาเป็นสิบสิบชิ้น ตดเลย
โอ้เดี๋ยวนี่ไม่กินสุดหอมมาจากไหนแล้วเนี่ย
โอ้สวัสดีเอเลี่ยน ฉันขอเงิน1,000 ล้านบาทเพื่อแลกกับโลกใบนี้ได้ไหม
โอ้เราพี่หอมฉุยได้เลย
โอเคขอบคุณมาก
เดี๋ยวจะรอรถทีหลังนะ
ว้าวนี่มันเงิน10 ล้าน ว้าว โอเคฉันจะซื้อเกมให้นายก็ได้ ว้าวในที่สุดฉันก็ทำสำเร็จขอบคุณมากเลยครับพี่ชาย แต่สุดท้ายโลกเหล่านั้นก็ไม่อยู่อีกต่อไป พระอาทิตย์ไม่มีประโยชน์ละ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามลูกบ้านที่มาจากช่องเรานะคะ เฮ้ยเดี๋ยวนี่มันเงินมาจากไหนแล้วเนี่ยโอ้ ว้าวเงินเยอะมากว้าวเฮ้ยเงินเยอะมากอุ้ยอุ้ยว้าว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 เงินเยอะมาก ว้าว